สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Master Boss เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาในรายวิชาแคลคูลัส เบื้องต้นนะฮะใน EP ที่ 10 นะครับ วันนี้นะก็จะเป็น ในเรื่องของ การประยุกต์โดยใช้อนุพันธ์นะก็จะว่าด้วยเรื่องของการประยุกต์ในการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วกับความเร่งนะครับ ก็ จะ ใช้ในเรื่องของ อนุพันธ์เนี่ยแหละครับ เอามา ช่วยแก้ปัญหาใน ปัญหาการเคลื่อนที่ตรงนี้นะก็ จะ รวมถึงในเรื่องของอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยรวมถึงการ หาอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆซึ่งอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆก็คืออนุพันธ์ที่ผมพูดไปนั่นเองนะซึ่งผมเคยพูดไปแล้วนะใน หัวข้ออนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับ ก็จะ พูดทบทวนใหม่อีกครั้งเพื่อที่จะนำไปสู่ในเรื่องของ นิยามของความเร็วของความเร่งที่สร้างขึ้นมาจาก ส่วนนี้นั่นเองนะครับ แล้วรวมถึงโจทย์ในเรื่องของการประยุกต์การใช้งานหรือการแก้ปัญหาในส่วนนี้ด้วยนั่นเองนะฮะ จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยนะก็ เชิญรับชมได้เลยครับ
สำหรับในครั้งนี้นะครับ ผมก็ยังอยู่ในเรื่องของ การประยุกต์ของอนุพันธ์นะครับ ซึ่งหลังจากที่ ได้ คุยกันไปในหัวข้อแรกนะครับ ก็คือในเรื่องของความชันของเส้นโค้งนะครับ ก็มีแนวคิดมาจากในเรื่องของอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับ แต่ นำมาเสนอใหม่ในรูปของ เรขาคณิตวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ รวมถึงในเรื่องของการนำความรู้ในเรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์ที่ เรียนมาตอนม.4 นะเอามาใช้ในเรื่องของการหา หน้าตาของสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งด้วยนั่นเอง นะเมื่อ กำหนด ความชันนะแล้วก็ จุดสัมผัสเส้นโค้งมาให้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ในวันนี้นะครับที่จะพูดถึงในเรื่องของ การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะฮะในเรื่องของ ความเร็วกับความเร่งนะฮะก็จะ เอาแนวคิดในเรื่องของ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยแล้วก็อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆเอามา ประยุกต์กับในหัวข้อนี้เนาะแต่ ในเรื่องของอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆก็นำเสนอใหม่ในรูปของอนุพันธ์ของฟังก์ชันไป แล้วเรียบร้อยนั่นเอง นะก็จะตรงนี้มาประยุกต์ในเรื่องนี้ด้วยนี่เองนะ เรื่องถัดไปที่จะพูดถึงนะในครั้งถัดไปนะก็คือในเรื่องของ ลิมิตของฟังก์ชัน รูปแบบไม่กำหนด หรือ indeterminate form นะฮะในรูปของ0 0 0นะฮะ โดยการใช้อนุพันธ์นะจากที่ว่า ผมได้ พูดไป ในหัวข้อแรก ก็คือลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชันก็ หาโดยการแยกตัวประกอบแล้วก็ หาโดยการ คูณตัว conjugate หรือคูณด้วยตัวสังยุค นั่นเองนะฮะ จากที่ ได้ ทำความเข้าใจแล้วก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของ ตัวอย่าง ในการใช้นะแต่ในครั้งนี้ก็จะเอาอนุพันธ์ ของฟังก์ชันมาช่วยในการ หาลิมิตในรูปของ indeterminate form ด้วยนั่นเองนะว่าจะเป็นยังไงนะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของ การหาช่วงของฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลดนะ ก็จะมีการเอาอนุพันธ์ตรงนี้มาหาช่วงนะฮะว่าเมื่อไหร่ f เนี่ย ที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มกับเมื่อไหร่ที่ f ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันลดนั่นเองนะฮะแล้วก็เรื่องสุดท้ายของหัวข้อนี้ก็คือในเรื่องของการหาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของฟังก์ชันนั่นเองนะฮะ เริ่มกันเลยครับ ในเรื่องของการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงเนี่ยนะก็ จะมาว่าด้วยเรื่องของความเร็วกับความเร่งนะฮะ ก็ หัวข้อแรกที่จะพูดถึงก็คือ ความเร็วเฉลี่ยแล้วก็อัตราเร็วเฉลี่ยนะฮะ ก็จะพูดถึงในเรื่องของความเร็วเฉลี่ยของการเคลื่อนที่ของวัตถุในช่วงเวลาใดก่อนนะก็คือ ระยะทางที่วัตถุนั้นเนี่ยนะเคลื่อนที่ไปได้ในช่วงเวลานั้นต่อ1หน่วยเวลาที่ใช้ไปในการเคลื่อนที่นะครับ เมื่อกำหนด ให้ s ของเราเนี่ยในรูปของ ฟังก์ชันในรูปของ t นะก็คือ ft ของเราเนี่ยนะฮะ เป็นสมการของระยะทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะฮะความเร็วเฉลี่ยของวัตถุในช่วงเวลา t 0ถึง t บวก h เนี่ยนะฮะมันก็คือตัวนี้เองนะฮะ เดลต้า s ส่วนเดลต้า t นะฮะก็ ตั้งชื่อใหม่ให้เป็น v bar นะฮะ โดยที่ว่า t เนี่ยนะสตาร์ทไปที่ t 0ไปจนถึง t 0บวก h ก็คือปลายทางนั่นเองนะก็คือ f ของ t 0บวก h ลบ f t 0ทั้งหมดส่วนด้วย h ก็คือสูตรอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนั่นเองนะฮะ ที่เราเคยทราบกันมาก่อนแล้วนะแต่อันนี้มันเอามาประยุกต์ในเรื่องของการหาความเร็วเฉลี่ยนั่นเองนะฮะ ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยนะฮะ ในช่วงเวลาใดเนี่ยนะครับมันคือปริมาณเวกเตอร์นั่นเองนะเพราะว่า ค่าของความเร็วเฉลี่ยเนี่ยมันอาจจะเป็นบวกหรือลบก็ได้เนี่ยนะหรือ จะกล่าวได้ว่านะครับถ้าความเร็วเฉลี่ยของเราเนี่ยเป็นลบเนี่ยนะแสดงว่ามีทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางเดิมนั่นเองนะ ถ้าทางกลับกันนะฮะ ความเร็วเฉลี่ยของเราเนี่ยเป็นบวกแสดงว่าอะไรก็คือทิศทางเดียวกันกับทิศเดิมนั่นเองนะครับ อัตราเร็วเฉลี่ยของการเคลื่อนที่ของวัตถุในช่วงเวลาใดนะฮะ ก็คือค่าสัมบูรณ์ของความเร็วของวัตถุในช่วงเวลานั้นนะฮะ มันก็คือ อัตราเร็วเฉลี่ยของวัตถุในช่วงเวลา t0 ถึง t0 บวก h นั่นเองนะก็ คือเอา v bar มาใส่ ค่าสมบูรณ์ครอบนั่นเองนะแล้วก็ตั้งชื่อใหม่เป็น v sub avg ก็คือ v average นั่นเองนะฮะ แทนสัญลักษณ์ของ อัตราเร็วเฉลี่ยนั่นเองนะฮะ ก็มาดูกันต่อเลยนะฮะ ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของความเร็วขณะเวลาใดๆบ้างดีกว่านะครับ ก็คือ กำหนดให้ s ของเราเนี่ยเท่ากับ ft เนี่ยนะเป็นสมการของระยะทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยนะ เมื่อ s ของเราเนี่ยแทนระยะทางแล้วก็ t เป็นเวลานะความเร็วขณะเวลา t ใดๆเนี่ยก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของระยะทาง s เทียบกับ t ขณะ t ใดๆนะก็เขียนความเร็วขณะเวลา t ใดๆด้วย v นั่นเองก็คือแทน notation ของความเร็วนะฮะหรือสัญลักษณ์ของความเร็วนั่นเองนะครับ ก็จะได้ว่า v ของเราเนี่ยมันก็คืออนุพันธ์อันดับที่1ของ ระยะทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะฮะหรือ ds by dt หรือ f prime t มันก็คือ ลิมิตของ ft บวก h ลบ ft ทั้งหมดส่วนด้วย h นะฮะ ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นั่นเองอันนี้ก็คือสูตรของอนุพันธ์ของฟังก์ชันอันดับที่1นั่นเองนะฮะ อันดับหนึ่งของ ระยะทางก็คือ ความเร็วในที่นี้นั่นเองนะฮะ ถ้า v ของเราเนี่ยนะมันมากกว่าศูนย์เนี่ยนะ วัตถุของการเคลื่อนที่เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะแต่ถ้ากลับกันล่ะมันน้อยกว่าศูนย์ก็คือวัตถุที่เคลื่อนที่ได้ก็จะทำไมนั่นเองลดลงนะฮะแล้วก็ ถ้า v ของเราเนี่ยเป็นศูนย์ถามว่าวัตถุจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะหยุดนั่นเองนะฮะ ส่วนสุดท้ายเนี่ยนะก็คือความเร่งขณะเวลาใดๆนะฮะความเร่งขณะเวลา t ใดๆเนี่ยนะฮะมันก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร็ว v เทียบกับ t ขณะ t ใดๆนะฮะ เขียนแทนความเร่งขณะเวลา t ใดๆด้วย notation ตัว a นั่นเองนะฮะ มันก็คือ อนุพันธ์อันดับที่1ของ v เทียบกับ t กลายเป็นอะไรนี่ ความเร่งนะฮะ หรือ เราจะเขียน ในรูปของอนุพันธ์อันดับที่2ของระยะทางเทียบกับเวลาก็ได้นะเพราะว่า v ของเราเนี่ยมันก็คือ ds by dt เอามาเขียนรวมกันก็คือ d square s by dt square มันก็คืออนุพันธ์อันดับที่2เทียบกับอะไรนี่เทียบกับ t นั่นเอง นะครับ ถ้า a ของเรามากกว่า0เนี่ยนะความเร็วเฉลี่ย ขออภัยฮะ ความเร็วที่ได้เนี่ยจะเคลื่อนที่ได้เพิ่มขึ้นนะฮะแต่ถ้ากลับกันถ้า a น้อยกว่า0ก็คือความเร่งน้อยกว่า0นะฮะก็คือความเร็วเคลื่อนที่ได้ลดลงแต่ถ้าความเร่งเป็น0ความเร็วจะคงที่ ตลอด ระยะทางนั่นเองนะฮะความหมายมันคืออย่างนั้นนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยครับ กำหนดให้ s ของเราเนี่ย มันก็คือฟังก์ชันของ t หรือ ft นะฮะก็คือ t กำลัง2ลบ2 t บวก8นะฮะเป็นสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุนะแล้วก็ s ของเราเนี่ยแทนระยะทางเป็นหน่วยเป็นเมตรและ t แทนเวลา เป็นวินาทีนะครับ เขาบอกว่าให้หาความเร็วเฉลี่ยในช่วงเวลา t เท่ากับ2ถึง t เท่ากับ5วินาทีนะก็คือ จาก t เท่ากับ2ไป t เท่ากับ5วินาทีนะฮะ มาว่ากันต่อเลยครับก็คือs ของเราเนี่ยก็คือ t กำลัง2ลบ2 t บวก8นะฮะ ก็ต้องการหาอะไรนี่ v bar นะฮะก็คือ เดลต้า s ส่วนเดลต้า t โดยที่ t ของเราเนี่ยวิ่งจาก2ไปจนถึง5นะฮะ ก็คือ สูตรตัวนี้นะฮะ f 5ลบ f 2ทั้งหมดส่วนด้วย5ลบ2นะก็ แทน t เท่ากับ5แล้วก็แทน t เท่ากับอะไร2แยกกันนะฮะก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับตัวส่วนลบกันได้3นะฮะอันนี้ก็ไม่ขอพูดถึงนะครับ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ นะฮะ ก็ หา f5 กับ f2 ก็คือคิด เลขออกมานะฮะของใครของมันก็จะได้ว่า f5 ของเราเนี่ยคือ23 f2 ก็คือ8นะลบกันได้15แต่ปรากฏว่ามีใครไปหารอยู่มี3ไปหารอยู่สุดท้ายเหลืออะไรเหลือ5นะฮะดังนั้นเนี่ยนะฮะ ความเร็วเฉลี่ยในช่วงเวลา t เท่ากับ2ถึง t เท่ากับ5วินาทีเนี่ยนะ ก็คือ5เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะฮะ ต่อมาครับตัวอย่างที่9ครับ กำหนดให้ s ของเราเนี่ยเท่ากับ ft เท่ากับ t กำลัง2ลบ2 t ลบ5ขออภัยฮะลบ4 t ลบ5นะครับซึ่งเป็นสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับโดยที่ว่า s ของเราเนี่ยเหมือนเดิมฮะแทนระยะทางเป็นเมตรแล้วก็ t แทนเป็นวินาทีให้หาอะไรบ้างก็คือความเร็วขณะเวลา t ใดๆก็คือ v นั่นเองแล้วก็ความเร็วขณะเวลา t เท่ากับ2วินาทีก็คือ v นั่นแหละแต่แทน t ด้วยเลขอะไร2นะฮะ มาดูกันเลยฮะ เริ่มต้นที่ว่าเรามีสมการการเคลื่อนที่นะฮะก็คือ s เท่ากับ t กำลัง2ลบ2 t บวก8หาความเร็วขณะเวลาใดๆก็คือเอาสมการการเคลื่อนที่เนี่ย มาหาอนุพันธ์อันดับที่1เทียบกับอะไรนี่เทียบกับเวลาก็คือ ds by dt ก็จะกลายเป็นความเร็วนะฮะ ก็คือตัวนี้นะฮะ เทียบกับ t นะครับ t กำลัง2ก็คือได้ 2t ลบ 2t ได้ลบ2บวก8ดิฟได้อะไรได้0ก็คือได้ 2t ลบ2นะครับก็จะได้ว่า ความเร็วขณะเวลา t ใดๆเนี่ยนะจะเท่ากับ 2t ลบ2เมตรต่อวินาทีนะครับถามว่า ได้1ข้อแล้วไอ้ข้อที่2ทำไงอ่ะก็แทน t เท่ากับ2นะฮะ ก็ต้องการขณะเวลา t เท่ากับ2ก็ขณะเวลาใดๆแต่เนี่ยมัน fix ว่าขณะที่ t เท่ากับ2ก็แทน t เท่ากับ2นะฮะ ทุกที่ที่มี t แทนด้วยเลขอะไรให้หมดเลข2ให้หมดนะฮะก็จะได้เป็นแบบนี้ฮะก็คือ เอา2ไปแทนในตำแหน่งนี้นะ ไปแทนในตำแหน่งนี้นะครับ แต่ว่ามีใครคูณอยู่2คูณอยู่ก็เอามาคูณให้เรียบร้อยก็ได้4ไปเจอกับลบ2ข้างหลังก็คือ4ลบ2ได้2ดังนั้นนะความเร็วขณะเวลา t เท่ากับ2วินาทีเท่ากับ2เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะฮะ ตัวอย่างที่10ครับ ก็ว่าด้วยเรื่องของการโยนลูกหินมั่งนะฮะเขาบอกว่า โยนลูกหินขึ้นไปในแนวดิ่งนะฮะโยนลูกหินนั้นนะฮะมีการเคลื่อนที่ตามสมการนี้นะก็คือ3บวก 2t ลบ t กำลัง2นะก็ เหมือนเดิมฮะ s แทนหน่วยเป็นเมตร t แทนเป็นวินาทีนะวัตถุที่โยนขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มตกลงมาหลังจากที่ว่า เวลาผ่านไปกี่วินาที นะครับ อันนี้นะเนื่องจากว่า มันมีการโยนวัตถุขึ้นไปนะฮะแล้วถามว่า มันตกลงมาผ่านไปกี่วินาที ก็คือก่อนที่มันจะตกลงมาเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่ไปจุดขึ้นไปที่จุดสูงสุดก่อนถูกไหมฮะ ก็ต้อง ดูว่าไอ้จุดสูงที่มันขึ้นไปที่ สูงที่สุดแล้วเนี่ย พฤติกรรมมันเป็นยังไงนะก็มาดูกันต่อนะครับ เนื่องจากว่า s ของเราเนี่ยเท่ากับ ft นะฮะ มีหน้าตาเป็น3บวก 2t ลบ t กำลัง2อันนี้คือมันต้องการหาอะไร หาความเร็ว นะครับก็คือหาอนุพันธ์อันดับที่1เทียบกับ อนุพันธ์ของระยะทางเทียบกับเวลานะก็คือความเร็ว นะครับก็คือ diff 3ได้0 diff 2t ได้2 diff ลบ t กำลัง2ได้ลบ 2t นะก็ v ก็ได้เท่ากับ2ลบ t กำลัง2 2ลบ 2t นะครับเนื่องจากว่าเนี่ยโจทย์เขาต้องการตัวนี้ก็คือ ดูว่า เมื่อโยนวัตถุขึ้นไป สูงสุดก่อนที่จะตกลงมาอย่างที่ผมได้พูดไว้นะก็คือ มันต้องการวัตถุถ้าโยนขึ้นไปแล้วเนี่ยมันตกลงมา มันตกกลับลงมานะครับก่อนที่จะตกลงมามันก็ต้องขึ้นไปจุดที่มันสูงที่สุดก่อนที่มันจะลง ข้างล่างนั่นเองนะฮะก็มาดู พฤติกรรมตัวอย่างนะครับที่จะเกิดขึ้นนะก็คือสมมติว่ามีคนคนหนึ่งนะฮะ จู่ๆก็ทำการโยนลูกบอลขึ้นไป นะ ตามแนวระยะทางแบบนี้นะก็คือ โยนขึ้นไป มันก็ต้องตกลงมาใช่ไหมฮะแต่ก่อนหน้าที่จะตกลงมาเนี่ยมันก็ต้องมีการขึ้นไปจุด จุดหนึ่งนะที่มันสูงที่สุดนะก่อนที่มันจะตก นะครับแล้วก็มันก็หล่นลงมาในที่สุดนะฮะ แต่ว่าไอ้ตัวที่มัน หยุดอยู่กลางอากาศที่มันสูงที่สุดเนี่ยถามว่าความเร็ว ไม่มีการโยนขึ้นไปถามว่ามัน มีผลเป็นยังไงนะก็คือความเร็วเป็นศูนย์ฮะตัวนี้ มันก็ต้องหาความเร็วมาเอามาก่อนนะเพื่อที่จะว่า วัตถุมันเริ่มตกลงมาหลังจากเวลาผ่านไปกี่วินาที นะครับมันก็ต้องหาตรงนี้ออกมาก่อน นะ สิ่งนี้เราต้องรู้เพราะว่า วัตถุหยุดนิ่งนะความเร็วมันเป็นอะไรมันเป็นศูนย์ฮะ ก็แทนค่า v เท่ากับ0ตำแหน่งไหน ตำแหน่งนี้ นะฮะ จับเท่ากับอะไรเอ่ย2ลบ 2t ก็คือตัวนี้นะฮะ แล้วก็เอาลบ 2t ตัวนี้ย้ายไปฝั่งขวามือก็เป็น2เท่ากับ 2t แต่ต้องการหา t ก็ทำไมฮะเอา2หารตลอดสุดท้ายได้อะไรฮะ t เท่ากับ1นะฮะดังนั้นก็จะได้ว่าวัตถุที่โยนขึ้นไปนี้นะฮะจะเริ่มตกลงมาหลังจากผ่าน ไป1วินาทีนั่นเองนะสำหรับคำตอบข้อนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปฮะ อนุภาคที่1นะฮะมีความเร็วเป็นสมการนี้นะ เมตรต่อวินาทีก็คือ 2t กำลัง2บวก 5t ลบ2นะให้หาเลยความเร่ง นะฮะ ของอนุภาคตัวนี้นะฮะเมื่อเวลา ผ่านไป2วินาทีนะก็คือ t เท่ากับ2นั่นเองนะก็คือหาอนุพันธ์อันดับที่1ของความเร็วก็คือความเร่งแล้วค่อยแทน t เท่ากับอะไรนี่2ลงไปนั่นเอง ก็มาดูกันเลยนะฮะ ตอนนี้เรามีสมการความเร็ว ที่มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีก็คือสมการนี้เนาะ 2t กำลัง2บวก 5t ลบ2หาอนุพันธ์ของ ความเร็วเทียบกับเวลาก็คืออะไรนั่นเองความเร่งตามนิยาม นะฮะ ก็แทน v ไปเนาะนะครับก็ดิฟเทียบกับอะไร t นะก็คือดิฟ 2t กำลัง2ได้ 4t บวก 5t ได้5ดิฟลบ2ได้0ก็คือ 4t บวก5แต่ มันจบหรือยังมันยังไม่จบนะฮะเขาต้องการ ความเร่ง เมื่อ t เท่ากับ2ก็ต้องแทน t เท่ากับอะไรนี่2ฮะเขาสนใจความเร่งขณะเวลา t เท่ากับ2วินาทีนะฮะก็ต้องแทน t เท่ากับ2ไปด้วยนะฮะก็คือ ทุกที่ที่มี t แทนด้วยเลขอะไรให้หมดเลข2ให้หมดก็คือ2คูณ4ได้8ไปเจอกับอะไรข้างหลัง5บวกกันนะก็คือ8บวก5ได้13ดังนั้นนะฮะความเร่งของอนุภาคนี้เมื่อเวลาผ่านไป t เท่ากับ2วินาทีเท่ากับ13เมตรต่อวินาทีกำลัง2นะฮะ ที่มาของหน่วยนี้ก็ แน่นอนฮะ ก็ต้อง เกิดจากการที่ว่าเรามันเกิดจากการอัตราส่วนของ อนุพันธ์ของตัวนี้นั่นเองนะฮะ แต่ v ของเราเนี่ยมันก็คืออนุพันธ์อันดับที่1จากอะไรจากระยะทางเนาะก็เอามาคิดรวมกันก็จะกลายเป็นหน่วยของความเร่งนั่นเองนะฮะ ตัวอย่างสุดท้ายสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ว่าด้วยเรื่องของ ระยะทาง s ฟุตนะที่เคลื่อนที่ไปเป็นฟังก์ชันของเวลา t วินาทีนะโดยที่ว่าสมการระยะทางเนี่ยก็คือ16คูณกับ t บวก1ส่วน t กำลัง3นะครับถ้าความเร่งมีค่าเป็น6ฟุตต่อวินาทีกำลัง2เนี่ยนะความเร็วจะมีค่าเป็นเท่าไหร่อันนี้ เนื่องจากว่า ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ มีสมการระยะทางคือเท่านี้ นะครับ แล้วก็บอกอะไรมาบอกความเร่ง มีค่าเท่านี้เนาะ นะครับ แล้วก็ ความเร็วจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะฮะ สรุปแล้วก็คือ เขาต้องการหาอะไร หา v แต่ เรารู้ขณะเรารู้เวลา ที่กำหนดไว้หรือไม่อันนี้ t ไม่ทราบ อันนี้ไม่ทราบ v ที่ t เท่ากับเท่าไหร่ นี่ไม่รู้นะฮะ เราต้องหาตัวนี้นะฮะหา t ตัวนี้ แต่กำหนดอะไรมาให้ความเร่งคือเท่านี้ เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่า ก็ต้องหาอนุพันธ์อันดับที่2เทียบกับอะไรนี่เทียบกับ s ออกมาให้ได้เพื่อเป็นค่าอะไรนี่ค่าความเร่งนะฮะ แล้วก็ เอาค่าความเร่งไปแทนตัวไหน เอาไปแทน ตรงที่ว่าสมการระยะทาง หาอนุพันธ์อันดับที่2มาเรียบร้อยแล้วนะก็คือค่าของอะไรเนี่ยค่าของ a นะฮะเพื่อที่ได้อะไรมาค่า t แล้วเอาค่า t ที่ได้เนี่ยเอาไปแทนอนุพันธ์อันดับที่1ของระยะทางนะก็ได้แล้ว v ที่จุด t เท่ากับจุดนั้นนะที่เราจะได้ออกมานะครับ สรุปง่ายๆคือ อันนี้ s นะฮะก็คือก่อน ที่จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือเปลี่ยนแปลงไปเป็น v นะสุดท้ายเปลี่ยนแปลงไปเป็นอะไร a แต่ละการเปลี่ยนแปลงก็จะมีการหาอนุพันธ์ ทุกๆ1ครั้งนั่นเอง นะครับ แต่เนื่องจากว่าเรารู้ a เท่ากับอะไรเท่ากับ6แต่ v ที่ขณะที่ t เท่ากับจุดนั้นเรารู้ไหมเราไม่รู้นะฮะเราก็ต้องหาตัวนี้ออกมา ให้ได้ ก่อนที่จะ แทน v นั่นเองนะฮะ มาดูกันเลยฮะ เริ่มต้น s ของเราก็คือตัวนี้เนาะ แต่ ขออนุญาตปรับรูปนิดนึงนะจากเดิม t กำลัง3อยู่ตัวส่วน จะขึ้นไปเป็นตัวเศษทำไง ได้ชี้กำลังกลับเป็นตรงกันข้าม ก็คือจากกำลัง3กลายเป็นกำลังลบ3ก็คือตัวนี้ นะครับ ที่เหลือไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ก็หาอนุพันธ์อันดับที่1นะก็คือ ระยะทางเทียบกับเวลาก็คือความเร็วออกมาก่อนนะฮะแต่เนื่องจากว่า16ตัวเนี้ย นะมันก็คือ ค่าคงที่นะฮะตัวเนี้ยค่าคงที่ ถามว่าค่าคงที่มันเกี่ยวอะไรกับดิฟไหมไม่เกี่ยวก็ดึงออกมานะฮะ ก็หาแค่ไหน หาแค่นี้พอนะครับดิฟ t ได้เลยได้1นะดิฟ t กำลัง3กำลังลบ3ก็ตบลบ3ลงมาด้านหน้าแล้วก็ลดลง1ก็เหลือลบ4ก็เป็นลบ3 t กำลังลบ4เนาะ ตัวนี้นั่นเองนะฮะหรือ16คูณ1ลบ3 t กำลังลบ4แล้วคราวนี้ก็หาอนุพันธ์อันดับ2มันออกมานะฮะ ก็คือ อนุพันธ์ อันดับที่1ของ v ก็คืออะไรนี่ก็คือของ a มีการดิฟ t ไป1ครั้งก็คือเป็นครั้งที่2นะฮะเหมือนเดิมนะครับ ไอ้ค่าของ t ตัวเนี้ย ดึงออกมาด้านหน้านะฮะแล้วก็ดิฟไอ้ตัวข้างในที่เหลือนะฮะ ก็คือคิดเฉพาะแค่นี้ นะฮะก็ดิฟ1ได้อะไรได้0นะฮะดิฟลบ3 t กำลังลบ4ก็ เหมือนเดิม มาคูณกับลบ3ได้10 2กำลังลดลง1เหลือเป็นลบ5นะมันติดลบ เยอะขึ้นนะฮะ แต่เนื่องจากว่า กำหนดความเร่งเท่ากับกี่ฟุต6ฟุตต่อวินาทีกำลังสองเพราะฉะนั้น เอา a ไปแทนตัวไหนเอ่ย เอา a ไปแทนในตำแหน่งนี้นะฮะ จับเท่ากับตัวนี้ก็ได้เป็นแบบนี้นะฮะ แต่เนื่องจากว่า ต้องการหาเลยหา t ว่าเท่ากับเท่าไหร่ นะ ก็ทำการย้าย t กำลังลบ5จากฝั่งซ้ายมือไปลงไปเป็นขวามือให้ได้ ก็ จะกลายเป็น6ส่วนด้วย t กำลังลบ5นะฮะ6ส่วนด้วย t กำลัง ลบ5แต่หารู้ไหมว่า t กำลังลบ5เนี่ยจากตัวส่วนย้ายขึ้นไปเป็นตัวเศษได้ก็คืออะไร6 t กำลังเองกำลัง5เพราะว่าการย้ายขึ้นไปเป็นตัวเศษหรือตัวเศษลงไปเป็นตัวส่วนเครื่องหมายก็ต้อง ตบตรงกันข้ามนะจากลบ5ไปเป็น5จาก5ไปเป็นลบ5นั่นเอง นะครับก็จะได้เป็นตัวนี้เนาะ แต่เขาต้องการอะไร t ก็ ทำการเอา6ตัวนี้ไปหาฝั่งนี้ เอา6ไปหาฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็น t กำลัง5เท่ากับ16คูณ12นะฮะ ส่วนด้วย6นะฮะ มันจะได้เป็นแบบนี้เนาะอันนี้6 1 6 6 2 10 2 6คูณ16คูณ2ได้เลยได้32คือตัวนี้นั่นเองนะก็ได้ละ นะครับ แต่ เราต้องการหา t ตัวเดียวนี้นะฮะแต่เรา อันนี้ก็ไม่ได้ยากเนาะก็ อะไรเอ่ย ที่คูณกัน5ตัวได้32มีไหม อย่างกระจอกสุดคือเลข2พอ2คูณกัน5ตัวได้32ไอ้ตัวนี้ในกรณีที่ว่ายกกำลังเลขคี่ถ้าฐานเป็นตัวอะไรยกกำลัง เลขคี่มันก็จะได้เครื่องหมายตัวนั้นนะอย่างถ้าฐานเป็นบวก ยกกำลังเลขคี่ก็ได้เป็นบวกถ้าฐานเป็นลบยกกำลังเลขคี่ก็ได้เป็นอะไรได้เป็นลบ นะอันนี้ก็ตอบได้เลยตามเครื่องหมาย ของไอตัวผลลัพธ์ ที่เกิดขึ้นนะแต่ถ้ากรณีเป็นเลขคู่เนาะไอตัวข้างในมันก็จะเป็นทั้งบวกและอะไรนี่ลบก็คือในที่นี้เป็นค่าอะไรนี่ ค่า t ที่ออกมาเนาะเพราะว่ายกกำลังเลขคู่เครื่องหมายมันทำไมมันไม่มีผลนะฮะมันก็ต้องตอบทั้งบวกและอะไรนี่ลบ แต่ในที่เนี้ย มันเป็นในเรื่องของเวลานะครับเวลามันเป็นลบไม่ได้นะก็ต้องบีบให้มันเป็นเลย บวกก็คือเหลือแค่กรณีเดียวไม่ว่าจะเป็นยกกำลังเลขคี่ยกกำลังเลขคู่อะไรก็ตาม t ต้องตอบเป็นอะไรนี่ต้องตอบเป็นบวกนะฮะอันนี้ก็จะสบายหน่อย ไม่ต้องเช็คค่านะฮะก็คือถ้าค่าลบก็ทำไมเคลียร์ออกนะฮะ ดังนั้นนะฮะก็คือ t เท่ากับอะไรนี่2วินาทีเนาะ ก็เอา t เท่ากับ2เนี่ย ที่ได้เนี่ยนะฮะ ไปแทนในไหนเอ่ย ในตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง นะฮะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือ16คูณกับ1ลบ3คูณกับนี่ เอามาแทนตรงนี้2แต่ยกกำลังอะไรลบ4นะครับแต่2ยกกำลังลบ4ไอ้ตัวเนี้ย มันคือ1ส่วน2กำลัง4แต่2กำลัง4คือเลขอะไร16ก็คือ1ส่วนแล้วนี่16นะครับ อันนี้ก็เขียนใหม่เป็น1ลบ3ส่วน16นะครับแล้วก็มี16คูณอยู่เนาะ ก็เอา16ไปทำไม กระจายเข้าไปเนาะนะครับ ตัวแรกก็ได้16เนาะตัวที่2มันมีตัวหารเป็น16เนาะที่เพิ่งจะรู้ไปได้เมื่อกี้ก็ทำไมกันก็ตัดกันเหลือ1ก็เหลือแค่เลขอะไรเลข3 1คูณกับ3ได้3เนาะก็จะได้เป็นตัวนี้เนาะก็คือ16ลบ3ได้13นั่นเองนะฮะก็คือคำตอบ ของข้อนี้นั่นเองนะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะก็จะได้ว่าอะไร ความเร็วของวัตถุเนี่ยมีค่าเป็น13ฟุตต่อวินาทีนั่นเอง นะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับตัวอย่างในหัวข้อ การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงก็ในเรื่องของความเร็วกับความเร่งนะฮะครั้งต่อไปที่จะพูดถึงที่ผมจะพูดเนี่ย ก็คือในเรื่องของ การหาลิมิตในรูปของ indeterminate form ชนิด000 โดยการใช้อนุพันธ์หลังจากที่เราได้หาในรูปแบบของการแยกตัวประกอบกับคูณด้วยตัวคอนจูเกตไปแล้วนะ ก็จะเป็นวิธีในเรื่องของการหาอนุพันธ์ก็จะมีทฤษฎีตัวหนึ่งหรือสูตรตัวหนึ่งที่จะมาช่วยคำนวณ ทำให้ ง่ายต่อการ ดูบนโลกใบนี้ได้เยอะเลยนะฮะ จะเป็นยังไงนั้นก็ติดตามชมในครั้งถัดไป นะครับสำหรับในวันนี้เนาะก็ ในหัวข้อนี้ก็หาแบบฝึกหัดเพิ่มเติมมาทำด้วยนะฮะเพื่อที่จะเสริมทักษะเรา ในการ กระบวนการคิดของเรื่องนี้เนาะว่ามันประยุกต์มันไม่ได้ประยุกต์แบบนี้อย่างเดียวหรอกนะฮะมันมีการประยุกต์ได้หลากหลายเลยสำหรับในเรื่องของความเร็วกับความเร่ง หลากหลายจริงๆนะฮะก็ลองไปหาทำดูนะครับเพื่อที่จะเพิ่มคะแนน สอบหรือเพิ่มคะแนนหรือเพิ่มประสบการณ์ในการ ทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนาะในรอบต่างๆนะก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเรามากเลยตรงนี้นะครับ ถ้า ชอบใจคลิปนี้นะฮะก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็รวมถึงกดกระดิ่งนะเพื่อที่ว่า คลิปใหม่ ที่มีการอัปโหลดขึ้น ก็จะแจ้งเตือนไปยังบัญชี YouTube ของท่าน ได้อย่างทันท่วงทีนะก็จะได้เปิดดูได้เลย นะฮะ หรือจะชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันก็ได้นะก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะแล้วก็ฝากเพื่อนกดให้ด้วยนะฮะก็จะขอบคุณอย่างมากเลย นะ สำหรับวันนี้นะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ